สวัสดียาม เย็น
All right, gentlemen, this is it.
แน่นอนมันก็เกมเดียวกันนั่นแหละสำหรับที่คุณรู้ เกมเดียวกัน แค่ตัดเป็นสอง part ง่ายดีใช่ไหมล่ะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
Let's go.
ปัจจุบันไม่ต้องปอกละ ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่าจะมีอะไรนะ ปัจจุบันเห็นเขาบอกว่าจะอะไร อะไรกล้วยนี่แหละ โอ้โห อะไรนะกล้วยกินได้ทั้งเปลือก เขาจะผลิตกล้วยกินได้ทั้งเปลือกมาแปลกนะ ปืนพวกนี้มีดาวแต่ปืนนี้ไม่มีดาว
Time to shove off.
เล่นง่ายสุดแล้วเหรอ เล่นง่ายแบบง่ายแบบหลับตาเล่นยังยังได้เหรอ
Throwing smoke.
Deploying smoke shield.
อืม มันยิงเข้า มันอ๋อโอ้โหหลัง อื้อหืออยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบอยู่ดีๆก็นกฉันมา ตรงไหนนี่เลือดเต็มร้อยครับ
Grenade out.
มาดูเลือดเต็มร้อย เต็มร้อยนี้เราจะ โอ้ว้าว <laughs>
Defusing.
ลูกซองเซียนลูกซองมาเองตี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 
Let's have it, lads. Laying down smoke.
Grenade.
ไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไหม เออ อาจารย์ชิฟู อ๋อ คุณคุณเล่นได้ยังไง frame rate เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห
Flashbang. Grenade out.
เขาเล่นได้ยังไง ถ้าภาพกระตุกงั้นผมเล่นไม่สนุกแล้วนะ เล่นกันได้ยังไง พวกนาย
Let's show them who we are.
Laying down a smoke.
Throwing a grenade.
อืม มา หนึ่งหนึ่ง เอือ มีคนกลับมาแป๊บ เออ สิบเอ็ดสิบสอง มีคนกลับมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
Go, go, go.
ยุ่งยากการถ่ายคลิปวิดีโอ
Throwing smoke.
ทุกอย่างก็มีอุปสรรคเสมอ
Deploying flashbang.
โดนแฟดเพื่อน โดนแฟดเพื่อนอ่ะโคตรอนาถอ่ะอนาถก็โดนแฟดเพื่อน คุณเชื่อไหมว่า เกมนี้ ผมว่าแพ้ตีไปเลยแพ้ ไม่ได้โม้ เล่นไปเถอะ ไหนๆก็จะแพ้แล้ว
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Throwing smoke.
Deploying smoke shield. Grenade!
Grenade out. Grenade out.
ช่างน่ากลัว เออ
Good stuff.
โดนไปแบบนี้ รู้สึกว่าเราอยากเล่นสไนป์อีกครั้ง
Let's go.
โอ้โอ้
Laying down smoke.
Laying down a smoke.
Flashbang. Grenade out.
Grenade out.
That's how we roll.
ปืน ปืนพวกนายดีกันทั้งนั้นเลย <laughs> ขอแนะนำโค้อันนี้สองอันนี้ไป เชื่อผม
Grab your gear, let's go.
จะยื้อให้เป็นเสมอให้ได้
Throwing smoke.
Smoke.
Throwing grenade. Incendiary.
Grenade.
เฮ้ย
Real good.
เฮ้ย
Get ready. This is a free fire zone.
อ้าวลืมซื้อระเบิดมา
Throwing smoke.
Throwing a grenade.
อื้อหืออืมโลโล เฮ้ย เก็บสามได้จริงเหรอ ยอด อีกคน อีกคนผมไม่อยาก
Piece of cake, so it is.
อีกคนผมไม่อยากอะไรแล้ว อีกคนผมไม่อยากอะไรแล้ว ผมรู้สึกว่าผมท้อ ไม่ใช่ลูกท้อนะ ท้อ ไม่ต้องห่วง ผมเน้นแพ้ครับ
Are we rushing in?
เพราะผมชิลแล้ว
Or are we going sneaky beaky like?
Laying down a smoke.
โอ้โห เต็มครับ อ๋อ แพ้ คนนี้เล่นลื่นสุดแล้วมั้ง แต่ผมไงก็คิดว่าแม่งแพ้ นั่นแหละครับ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย